เอาละครับกำปั้นของทางด้านตะเภาทองบ้างครับเริ่มได้ใจเหมือนกันครับนี่ครับแต่ดูครับจังหวะอัดลำตัวนี่แหละครับของทางด้านเมืองลาว
โอ้หมัดแกหนักจริงๆครับ
เริ่มต้นขึ้นแล้วครับเอาละครับคู่เอกนำรายการแม็กซ์มวยไทยในวันอาทิตย์ที่สิบเจ็ดมีนาคมคู่นี้เคยเจอกันมาหนึ่งครั้งและเสมอกันมาเดี๋ยวดูคำรบที่สองของทั้งคู่ครับ
ไม่ต้องดูชั้นดูเชิงกันแล้วครับ ขยับเข้ามาไม่มีใครหนีใครแล้วครับ ขยับถีบซ้าย ตะเภาทองโยกพยายามจะเล่นงานฐานล่างก่อนครับเมืองลาว
เอาละครับแข้งขวาเป็นประเภทเครื่องยนต์หนักครับพี่พลครับเมืองลาว
อืม อ่า
อาวุธหนักอาวุธแรงโดยเฉพาะกำปั้นครับแต่ว่าตะเภาทองนั้นมีศอกครับ
โอ้โหจังหวะวางซ้ายเจอหมัดขวาสวนเลยครับพยายามจะเล่นงานไปเป้าใหญ่เลยครับเมืองลาว
เอาละครับเกี่ยวไว้เข็นแม่ไม่ยอมลงครับ เอาละครับ
ต่อยทุกครั้งนี่สนุกดูเดือดทุกครั้งเลยครับเมืองลาวเอาแล้วครับพยายามจะทิ้งด้วยหมัดขวาครับ เมืองลาวตบด้วยฮุกซ้าย
ไล่จี้เข้ามาใหม่ครับถีบด้วยซ้ายนำ พยายามจะค้ำเอาไว้ซ้ายหน้าของทางด้านตะเภาทองครับ แม่กูแกขู่เลยครับ ทางด้านเมืองลาวครับตะเภาทองเป็นประเภทจังหวะฝีมือดีครับ อาวุธคมครั้งที่แล้วเนี่ยฟันศอกใส่เมืองลาวถึงกับแตกเลยนะครับ
พยายามจะเน้นที่แข้งซ้ายเลยครับเมืองลาวโยกมาโอ้ยปักด้วยศอกขวาทันทีเหมือนกัน
ขยับ <laughs> แกเคลี้ยงมาจากปากเซเลยครับศอกขวาดอกนี้ครับ
อืม
โอ้โหตะเภาทองเป็นมวยที่สายตาดีแกเห็นครับ
พยายามจะปักศอกซ้ายสวนเลยครับตะเภาทอง ไม่มีใครหนีใครเลยครับ ขยับถีบซ้าย เมืองลาวโอ่งลงล่างก่อนเลยครับ
เอาละครับตะเภาทองพยายามจะทิ้งกำปั้นขวาเข้ามาครับ ทำเอาไว้ครับเมืองลาววางแข้งขวาโอ้โหฮุกซ้ายตัดลำตัวนี่ครับ
อุ้ย
น่าเป็นมวยที่เลือกออกอาวุธได้ค่อนข้างดีครับทางด้านตะเภาทอง
ต่างฝ่ายต่างมีดีเลยครับ เมืองลาวขยับลงล่าง แต่ว่าปักด้วยศอกขวาคืนเหมือนกัน มาแล้วครับซ้ายหน้า
นี่ครับกำปั้นขวาครับ ทำเอาไว้ง้างน่าตกใจครับจังหวะง้างของทางด้านตะเภาทอง อย่าซ้ายวัดระยะมาครับทางด้านเมืองลาว ทำเอาไว้พยายามจะผลักออกมาวางด้วยแข้งขวาเกี่ยวและทุบลำตัวเลยครับเมืองลาว
อือหือ กดแขนได้แล้วตะเภาทองพยายามจะผลักออกไป เมืองลาวขยับเข้ามาตะเภาทองก็ไม่หนีครับวางแข้งขวาสวนเลยครับเมืองลาวตะเภาทองขยับ พยายามจะหาช่องหาจังหวะครับ
เอาละครับบวกเลยครับนี่ครับตามสไตล์อยู่แล้วครับ ไม่เจ็บตัวนี่ไม่ใช่เมืองลาวครับ
อืมขยับ
เสียบด้วยเข่าขวาทุบอีกที
โอ้พยายามจะเน้นบริเวณลำตัวเลยครับเมื่อหมัดขวาของเมืองลาว ตะเภาทองปักด้วยศอกขวา
ครับแย่ต้องวนออกมาก่อนครับแม่เป็นยกแรกที่ทางด้านตะเภาทองเป็นฝ่ายเปิดเกมเลยครับ
อือหือ
กระแทกซ้ายเข้ามา ขยับหมดยกที่หนึ่งครับ เอาละครับท่านผู้ชมครับพาท่านผู้ชมกลับมาติดตามกันต่อครับ คู่นี้คือคู่เอกนำรายการครับระหว่างทางด้านตะเภาทองศิษย์เจ๊สายรุ้งกับเมืองลาวปุ๋ยโฟแมนจากสปป.ลาว คู่ปรับเก่าครับ เคยเสมอกันมาอย่างสนุกเร้าใจ นะครับท่านผู้ชมครับยกแรกทางด้านตะเภาทองพยายามเบียดเกมก่อนเลยครับ เปิดฉากไล่เข้าใส่ครับ เอาละครับ ดูครับจังหวะหมัดเนี่ยของทางด้านเมืองลาวนี่หวังผลตลอดครับ เอาละครับ
ยกที่สองครับมาแล้วครับแข้งขวาของเมืองลาวเจอซ้ายสวนทิ้งหมัดขวาคืนเสียบด้วยซ้ายคืนเอาแล้วปักหลักแรกเลยครับ
เอาละครับไว้ ถีบซ้าย งัดศอกเอาเลยครับกำปั้นขวาบวกต่อบวกแล้วครับนาทีนี้
พยายามจะเสียบซ้ายครับตะเภาทองเสยอัปเปอร์คัตขวาเจอหมัดขวาสวนตะเภาทองตบด้วยฮุกซ้ายทิ้งด้วยหมัดขวาเล่นงานบริเวณลำตัวเจอหมัดหนึ่งสองของเมืองลาว
นี่ครับวันนี้ตะเภาทองเปลี่ยนแผนใหม่ครับ มาจากเน้นเกมรับในช่วงต้นแต่วันนี้เดินตั้งแต่ต้นเลยครับ
ขยับมาเสียบด้วยขวา ล็อกในตั้งแขนสู้เลยครับตะเภาทองเสียบด้วยขวาและตั้งกำแพงคาไว้
เอาละครับผลักออกมาจิ้มลำตัวเป้าใหญ่เหมือนกันครับทางด้านตะเภาทองคืนอีกแล้วครับที่ลำตัว
โอ้โหคนละดอกคนละทีเลยครับเอาละครับเสียบด้วยเข่าขวาคืนครับเมืองลาวทิ้งด้วยหมัดขวาเสยอัปเปอร์คัต ตะเภาทองปักด้วยศอกซ้ายเมืองลาวลงล่างตะเภาทองเสียบด้วยซ้าย
เอาละครับนี่ครับปักหลักบวกอีกแล้วครับเสียบด้วยขวามากครับทางด้านตะเภาทอง ทำเอาไว้ทุบด้วยหมัดขวาตบด้วยฮุกซ้ายเสยด้วยอัปเปอร์คัตครับ
โอ้เจอหมัดขวาสวนพยายามจะเล่นงานบริเวณลำตัวด้วยหมัดขวาแล้วเมืองลาวล็อกในได้ตะเภาทองเสียบด้วยเข่าขวาคืน
เอาละครับ แยกออกมาโดยกรรมการชัยนาทหันวิเศษครับหลวงซ้ายอีกแล้วครับโอ้ยเอาตีด้วยขวา มามาเลยครับทางด้านเมืองลาว
โอ้ดูครับ speed การออกอาวุธของแกพอทำได้นี่มาเป็นชุดเลยครับตะเภาทองพยายามจะสวนด้วยเข่าขวาเจอหมัดฮุกขวา มาแล้วก็หมัดขวาของเมืองลาว
เอาละครับ แยกออกมาครับแยกออกมา พามากลางเวทีครับ
โอ้แลกกันไม่หยุดเลยครับทิ้งด้วยหมัดขวาเลยเมืองลาวตะเภาทองปักด้วยศอกซ้ายปักด้วยศอกขวาเมืองลาวทิ้งด้วยหมัดขวาคืนพยายามจะเสียบด้วยเข่าขวาสวนเลยครับตะเภาทอง
ทำเอาไว้ทุบอีกแล้วครับด้วยฮุกซ้ายมือแม่ทางด้านตะเภาทองคืนด้วยเข่าในเอาละครับเล่นไปเป้าใหญ่อย่างเดียวครับทางด้านเมืองลาว
จังหวะเสียบขวาของตะเภาทองและขวางหน้าไว้กับวงในเอาแล้วก็เมืองลาวพยายามจะใช้เหลี่ยม
เอาละครับแยกออกมาอีกครั้งครับ
โอ้โหแลกกันมันจริงๆครับตบด้วยฮุกซ้ายเลยเมืองลาวทิ้งด้วยหมัดขวาเล่นงานบริเวณลำตัวสลับใบหน้าแล้วเสียบด้วยเข่าซ้ายคืน
มาครับจับนายตะเภาทองผลักออกมากระแทกซ้ายวันนี้ปักด้วยศอก เมืองลาวทุบลำตัวแม่ศอกสวนมาอีกแล้วครับทางด้านตะเภาทอง
พยายามจะลงล่างครับเมืองลาวเจอเข่าซ้ายสวนเอาละครับหมัดของเมืองลาวเล่นงานบริเวณลำตัวของตะเภาทอง
มาครับค้ำไว้จิ้มบ้างครับทางด้านตะเภาทองหมัดขวาเมืองลาวค้ำไว้ ช้าไปครับนี่ครับตบไปอีกทีเสียบด้วยซ้าย
แลกกันไม่หยุดเลยครับดูครับ
เอาละครับแยกออกมา
โอ้สมศักดิ์ศรีจริงๆครับ
แม่ใส่เกียร์เดินทั้งคู่เอานี่ครับเอาแกว่งแล้วครับทางด้านตะเภาทองเมืองลาวกดมาตีด้วยเข่าขวา
โอ้เวลามานี่มาเป็นชุดแล้วครับของหนักของแรงอย่างที่คุณสุภชินเรียนแล้วครับ
ตะเภาทองโอ้โหโดนฮุกซ้ายครับหมดยกที่สองครับ
โอ้เดือดจริงๆครับ มาที่แม็กซ์สเตเดียมพัทยาประเทศไทยกันอีกครั้งครับโอ้ต้องยอมรับเลยนะครับว่าคู่นี้นั้นสนุกดุเดือดครับเจอกันครั้งที่สองความมันนั้นไม่ได้ลดดีกรีลงมาเลยครับโอ้โห แล้วมีจุดเปลี่ยนของเกมในช่วงปลายยกกับเมืองลาวนั้นระดมหมัดใส่ครับ ช่วงต้นๆนั้นต้องยอมรับเลยครับว่าคู่ขี้สูสีครับแต่พอจังได้จังหวะนี่ก็ทิ้งด้วยหมัดซ้ายหมัดขวาครับเมืองลาวดูครับ นี่ครับเล่นงานบริเวณลำตัวสลับใบหน้าอ้าวเป๋เป๋มาเป็นชุดแล้วเลือกเลยครับดูครับเล่นงานบริเวณลำตัวสลับใบหน้าครับ
เอาละครับท่านผู้ชมครับ โอ้โหหลังจากเสมอกันมาในครั้งที่แล้วอย่างดุเดือดวันนี้ก็เดือดเช่นกันครับเหลือเวลาอีกสามนาทีครับคู่เอกนำรายการแม็กซ์มวยไทยกับความมาระดับโลกลุยต่อครับมุมแดงนั้นตะเภาทองสิทธิ์เจ๊สายรุ้งครับจากชัยภูมิมุมน้ำเงินครับเมืองลาวปุ๋ยโฟร์แมนจากสปปลาว
พยายามจะเร่งเกมเอาคืนเลยครับตะเภาทองแต่โอ้โหดูครับเมืองลาวทิ้งด้วยหมัดขวาวางแข้งขวา ตบด้วยฮุกซ้ายเสียบด้วยเข่าขวาเลยครับตะเภาทอง
มีแกว่งแล้วครับทางด้านเมืองลาวซ้ายหน้าขวาคืน ขวามา
โอ้
ซ้ายมาเอาละครับเมืองลาวพยายามจะเล่นที่เป้าใหญ่ครับ
พยายามจะเน้นที่แข้งอาวุธยาวๆครับ ตะเภาทองแล้ววงในเสียบด้วยซ้ายเมืองลาวตีด้วยขวา
เอาละครับแยกออกมา ไม่ถอยนี่ครับฮุกซ้ายก่อนครับทางด้านเมืองลาวมาอีกแล้วครับซ้ายขวา
โอ้ไม่ได้มาหมัดเดียวครับมาสามสี่หมัดแล้วครับเมืองลาวปักด้วยศอกขวาคืนตะเภาทองพยายามจะเสียบด้วยเข่าเมืองลาวผลักออกมาโอ้แล้วเจอตัดล่างครับเคลียร์ขาหน้า
มาเลยครับกระแทกซ้ายผลักออกมาซ้ายหน้า เสียบคืนอุตะเภาทองดูครับ ไม่ยอมจริงๆครับวางด้วยแข้งขวาเกี่ยวได้เมืองลาวมาคืนไม่ได้ครับ
โอ้โหอยู่ที่การฝึกซ้อมการยืนระยะเลยครับใครจะมั่นคงกว่าการล็อกในได้ครับพยายามจะเหน็บด้วยเข่าขวาครับตะเภาทอง
เอาละครับ เบียดต่อครับเมืองลาวกระแทกซ้าย ทุบเลยครับ เอาละครับกำปั้นของทางด้านตะเภาทองบ้างครับเริ่มได้ใจเหมือนกันครับนี่ครับแต่ดูครับจังหวะอัดลำตัวนี่แหละครับของทางด้านเมืองลาว
โอ้โห โอ้หมัดแกหนักจริงๆครับ มาแต่ละดอกแต่ละทีนี่โอ้โหเนื้อเนื้อเน้นๆเลยครับ ต้องยอมรับว่าทั้งคู่เตรียมตัวมาดีครับตะเภาทองกดมาเสียบด้วยเข่าขวาเจอเข่าขวาสวนพยายามจะตีด้วยขวากดแขนไว้แหละครับ
ถ้าถอยหลังแล้วหักตังเนี่ยคู่นี้ไม่มีเสียเงินครับ ไม่มีใครถอยครับ
<laughs> โอ้ขยับเข้ามาพยายามจะตบด้วยฮุกซ้ายครับเมืองลาวตีด้วยเข่าขวา เจอเข่าขวาสวนครับ
อ่าครับหมัดหนึ่งสอง ทุบอีกทีจิ้มลำตัวตบด้วยฮุกซ้ายเอาละครับโดนศอกขวาของท่านตะเภาทองบ้างครับ
โอ้ย อ่ากะเอาทีเดียวอยู่เหมือนกันครับศอกขวาของตะเภาทองเสียบด้วยเข่าขวาครับตะเภาทองแล้วตั้งกำแพงคาไว้
เอาละครับโอ้โห ในช่วงไม่ถึงหนึ่งนาทีครับเสียบด้วยขวาครับตะเภาทองเมืองลาวกดมาตาตีกันไม่ได้เอ้ายังถูๆไถๆกันไปครับ
อืม อืม โอ้แลกกันมันหยดติ๋งเลยครับขยับมาถึงน้ำหมัดหนึ่งสองกับเมืองลาวตะเภาทองพยายามจะเบียดมาเสียบด้วยเข่าขวาเมืองลาวผลักออกตีโอ้ดูครับพยายามจะเน้นที่หมัดขวาแล้วตบด้วยฮุกซ้าย
เอาละครับเริ่มอีกแล้วครับหมัดของทางด้านเมืองลาวโอ้โหตะเภาทองยัดซ้ายครับ เอาละครับเสยด้วยประคัด ทำออกมาทุบอีกทียังโดนเข่าของทางด้านเจ้าตะเภาทองครับ
อืมเมืองลาวทิ้งน้ำหมัดขวา
เอาละครับโค้งสุดท้ายครับเสียบมาตะเภาทองจับในตี แล้วถีบด้วยซ้ายหลอกโอ้ยเมืองลาวนี่ครับกำปั้นขวาพุ่งซ้าย
โอ้พยายามจะเร่งเครื่องเลยครับโค้งสุดท้ายของเมืองลาวครับ
เอาละครับแยกครับแยก พุ่งเข้าใส่ปรีเข้าใส่มาอีกเลยครับ
โอ
ครบสามยกเรียบ้ร้อยแล้วครับท่านผู้ชมครับ
เดือดจริงๆครับ
โอ้คู่เอกนำรายการครับนี่แหละครับ เมืองลาวปุ๋ยโฟแมนครับนักชกจากสปปลาวกับธนาตะเภาทองสิทธิ์เจ๊สายรุ้งครับคู่ปรับเก่าจากชัยภูมิเสมอกันมาในครั้งที่แล้วครับ โอ้โหวันนี้กลับมาเจอกันใหม่อีกครั้งและยังเร้าใจเช่นเคยครับ ประหลอดวัดความมันของเรานี่ต้องบอกว่าพุ่งปรี๊ดเลยครับ โอ้โหดูครับจังหวะเคลียร์ขาหน้าของทางด้านตะเภาทองครับแต่ว่าเมืองลาวทุบซ้ายเติมขวากระแทกอัดไปเรื่อยเลยครับ ดูครับจังหวะทุบอีกทีครับของทางด้านเมืองลาว อือหือดูครับ ถีบซ้ายหลวมมาเจอหมัดขวาเลยครับ เอาละครับดูครับจังหวะเข็นกำปั้นขวาตรงครับแล้วซ้ายตัดลำตัว โอ้โห
โอ้แกมาแต่ละดอกแต่ละทีนี่เนื้อเนื้อเลยครับ
เอาละครับท่านผู้ชมครับหลังจากเสมอกันมาในครั้งที่แล้ววันนี้ผลจะออกอย่างไรไปลุ้นครับ
Before we go to the judges' scorecard, let's check out our excitement thermometer.
Sponsored by the Max Muay Thai mobile app. Get ready for the hardcore trademark Max Muay Thai action and watch our shows every day of the week worldwide. Download now from the Google Play and iOS stores.
Super bonus for blue and red corner. Max มวยไทย Mobile App.
The thermometer reaching one hundred twenty degrees, both fighters receiving a super bonus ten thousand baht each. Ladies and gentlemen, after three rounds of action, we go to the judges' scorecards for the winner! Blue corner, เมืองลาว ปุ๋ยโฟร์แมน.